สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับระหว่างทางที่ผมกำลังเดินทางไปน้ำตกตาดโตน ก่อนถึงน้ำตกตาดโตนประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ จะมีจุด แวะพักรถริมทางนะครับ ซึ่งก่อนจะถึงจุดพักรถริมทางประมาณ ห้าร้อย เมตรเนี่ยจะมีป้ายวัดป่าภูชาตินะครับ ผมก็ได้แวะขึ้นไป ที่วัดป่าภูชาติเพื่อที่จะสักการะ กราบพระพุทธรูปนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่ผมจะแวะมาเนี่ยผมได้ สืบค้นข้อมูลดูแล้วนะครับ ดูใน Google Map แล้วเป็นวัดที่น่าเข้ามามากๆเลยนะครับ ในรูปนี้ก็คือบรรยากาศร่มรื่นนะครับ น่า มาปฏิบัติธรรมถือศีลภาวนามากๆเลย ซึ่งวัดนี้นะครับก็เป็นวัดที่กำลังสร้างกำลังพัฒนานะครับ ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ในวัดก็ ผมได้เรียนถามทางพระอาจารย์แล้วก็ ยัง ยังใช้โซลาร์เซลล์นะครับในการ ชาร์จไฟชาร์จแบตนะครับ สำหรับพื้นที่ของวัดนะครับ ก็รู้สึกว่ากว้างขวางนะครับ ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถเลือกที่จอดรถได้เลยนะครับ สำหรับวัดป่าแห่งนี้นะครับ ก็มี พระอาจารย์จำวัดอยู่ประมาณสองรูปนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มีโอกาส ได้เดินทางมาที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัด ภูชาตินะครับ วัดภูชาติก็เป็นทาง ทางที่จะผ่านไปน้ำตกตาดโตนนะครับ ก็วัดนี้เป็นวัดป่าที่บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ นี่ฮะบริเวณโดยรอบก็คือจะเป็น ป่านะครับ เป็นวัดป่านะครับที่อยู่บน เป็นภูเขาเป็นเนินนะครับนี่นะ ร่มรื่นมากแล้วก็จะมีหินนะครับ นี่เลย อลังการมากแล้วครับแล้วก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็เชิญนะครับ เชิญเข้ามาสักการะนะครับ แวะได้นะครับ ทางเข้ามาจะเกาะจะอยู่ก่อนถึงเอ่อ <coughs> จะอยู่ก่อนถึงจุดพักรถนะครับ ริมทางสวนริมทางพักรถนะครับ จุดจุดไอทางเข้าจะเป็นจะมีป้ายอยู่นะครับ เป็นพระพุทธบาทภูชาตินะครับ ใครที่ผ่านมาเส้นนี้ก็แนะนำเข้ามาทำบุญเข้ามาสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับ ก็มีพระพุทธรูปปาง ไสยาสน์นะครับ มีพระนอนนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ